ไปละ
ช่างช่าง
ครับ
Zx6r คันนี้มาทำอะไรครับ
มาติดตั้งชุดกันสะบัดตรงรุ่น
เป็นกันสะบัดตัวไหนเอ่ย
ตัวมาติสอยู่ตรงนู้น
ก็คือตัวนี้เลยพร้อมขาจับคามุย
เข้าไปดูเลย เออ ครับผม
นี่กำลังทำอะไรอยู่
กำลังใส่ตัวขามัน
ก็คือไม่ต้องแปลงใช่ไหมเป็นตรงรุ่นเลย
ครับผมเป็นตรงรุ่นเลยใช่มีบูธอะไรให้หมดยกชุดเลย
ใช่ต้องนอน ขาเราไม่ละตัวเดียวอ้าวไม่ได้ งั้นก็เป็นตัวนี้ใหม่ ขาตั้งมันใส่ได้เว้ยแต่ตัวเนี้ยต้องหาน็อตไอ้ที่เนี่ยต้องเป็น M แปดไงไม่เป็น M หก เข้าใจไหม
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่
หยอดกันคลายให้ลูกค้าทุก
เราใส่กันคลายน็อตให้ลูกค้าทุกจุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับใส่ให้ทุกตัว
ก็จะได้ทรงประมาณนี้
ใช่ แต่ลองเลี้ยวดูก่อน
เนี่ยงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณสองหมื่นมีทอนให้ครับ
มีทอนอีกด้วยอ๋อได้ยกเซตเลยทั้งตัวกันสะบัดและตัวขาจับกันสะบัด
เสร็จแล้วก็ประมาณนี้
อ่าทรงเป็นประมาณนี้ ตัวนี้มันดียังไงอะช่างงบสองหมื่นเนี่ยไอตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นการสะบัดมาติส รับประกันสองปี
มาติด
เป็นตัวแกนชุบทองมาให้โอ้ยเนืดเนืดขึ้นไป นึงปรับก่อนปรับได้สิบหกระดับ
ก็คือปรับตรงนี้เลย
ใช่
แล้วเราต้องปรับให้ลูกค้าไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวปรับไปคร่าวๆให้เขาให้เขาลองขี่ทีนึงว่าชอบ feel ขนาดไหน
อ๋อ แต่ถ้ามันมากับตัวมันก็คือเป็นระดับมาตรฐานอยู่แล้ว
ใช่ เนี่ยแปดก็พอแล้วแปดก็หนืด
แล้วปรับตรงเนี้ยช่วยในเรื่องอะไร
ๆช่วยมัน การแข็งเนี่ยลองปรับอันนี้อยู่แปดนะลองปรับไปสักแข็งสักสิบ มันก็จะฝืดขึ้น
อ๋อ ก็คือแผงคอมันจะแข็งขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็ปรับไปประมาณพอดีสักแปด พอ
แปดกำลังพอดี
ใช่ครับ
แล้วเราต้องมีการเทสรถก่อนไหม
ใช่เดี๋ยวไปเทสได้รอบนึงก่อน พี่มาพี่ไปลองหน่อยน้อง เดี๋ยวเราเจอหน้าร้าน เขาหล่อ
เป็นไงบ้างช่าง
ใช้ดี
โอเคใช่ไหม
ครับ ตัวเขา อันนี้ผมปรับไว้แปดนะพี่ มันปรับได้สิบหกระดับถ้าพี่ขี่เร็วเนี่ย ก็สายที่จะปรับขึ้นเกียร์สองดีกว่ามันจะแข็งกว่าพี่ แต่ผมปรับไว้แปดกลางๆอันนี้ใจรถ
ก็เดี๋ยวไปแนะนำในการติดตั้งให้ในการปรับมาหน่อย
ได้